สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพความเป็นผู้นำของทุกคน ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อโลกสว่าง เราก็สว่างด้วยคำพูดก็เช่นกันค่ะ หากเราสามารถพูดเพื่อจุดพลังบวก จุดไฟฝันให้สว่างเกิดขึ้นที่กลางใจ จนสามารถทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ โครงการประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลก จึงเป็นโครงการที่สร้างเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม ให้เป็นนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นค่ะ และวันนี้ค่ะ พี่แนนก็จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการประกวดสุนทรพจน์เพื่อวันคุ้มครองโลก Speech Contest on Earth Day ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ผ่านช่องทางซูม บรรยากาศของการประกวดในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย การประกวดสุนทรพจน์เพื่อวันคุ้มครองโลก Speech Contest on Earth Day เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกและสิ่งแวดล้อม ที่คนทั้งโลกให้ความสำคัญ การพูดของเยาวชนกับวันสำคัญ ก็จะช่วยกระตุ้นให้คนฟังเข้าใจบทบาทและหน้าที่ที่เราจะช่วยกันเพื่อโลกใบนี้ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้เข้าประกวดทุกคนจะต้องออกมากล่าวสุนทรพจน์ทางออนไลน์ ผ่านช่องทางซูม เป็นเวทีของการประกวดที่แตกต่างจากทุกปีค่ะ เราไปฟังการกล่าวสุนทรพจน์จากผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทยกันเลยค่ะ
สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของทุกสรรพชีวิตบนพื้นแผ่นดิน ย่อมเกิดมาจากหยดน้ำเล็กๆนับล้านหยด และแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ให้ความเจริญงอกงามย่อมเกิดมาจากเม็ดดินหลายล้านเม็ด การที่เราจะสร้างสรรค์โลกที่สดใส ให้เราสรรพชีวิตน้อยใหญ่ได้มีที่พักพิงให้เราสรรพสิ่งในโลกถูกคุ้มครองให้เราและเพื่อนพ้องได้อยู่อย่างปลอดภัย นั้นย่อมเกิดมาจากสองมือของพวกเราทุกคน จงมาร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์โลกใบใหญ่ให้มั่นคงและปลอดภัยด้วยหลักแห่งการทำความดี3ประการคือจิตนำ ทำจนเป็นนิสัยและปราศัยอย่างสร้างสรรค์ ประการที่1คือจิตนำนั่นคือการให้ความคิดที่ดี แต่จะให้ใครจงเริ่มให้ที่ใจตน การให้กำลังใจตนเองการรักตนเองการดูแลตนเอง นั่นอาจจะทำให้เกิดความสุขเล็กๆที่เบ่งบานในจิตใจแต่มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะสร้างสรรค์ให้เรากระทำในสิ่งที่ดีและแบ่งปันความสุขเหล่านี้ให้กับผู้อื่นเพื่อนำไปพัฒนาสังคมของพวกเรา ประการที่2คือทำจนเป็นนิสัย เมื่อจิตนำจงทำจนเป็นนิสัยด้วยการทำความดี สร้างวิถีแห่งความดีของโลกด้วยการลงมือทำเมื่อเราสร้างเพื่อนสร้าง หล่อหลอมกันเป็นความสามัคคีนำชาตินี้ให้พ้นภัยและอนุรักษ์ทรัพยากรไปพร้อมๆกัน ประการสุดท้ายคือประการที่3นั่นก็คือการปราศัยอย่างสร้างสรรค์ คือการพูดเพื่อให้เกิดสันติสุขภายในใจและก็ให้เกิดสันติภาพภายนอกด้วย สิ่งที่สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้มิใช่มีดที่แหลมคมหากแต่เป็นคารมที่บาดใจ ตัดทุกสิ่งได้แม้กระทั่งความสัมพันธ์อันดีงามของมวลมนุษย์ หากทว่าโลกของเราเปลี่ยนไปด้วยคำพูดที่ดีวจีที่ไพเราะกระผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามันจะทุเลาลงไปได้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้หนึ่งสมองและสองมือของกระผมเมื่อหล่อล้อมกับหนึ่งสมองและสองมือของทุกๆคนทั้งโลกก็เปรียบเสมือนกับจิ๊กซอว์ เพราะจิ๊กซอว์เพียงชิ้นเดียวคงไม่สามารถให้ภาพที่งดงามได้ฉันใด หนึ่งสมองและสองมือของกระผมเพียงคนเดียวคงไม่สร้างสรรค์และปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ได้ กระผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกๆท่านทำได้ เรามาร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์โลกใบใหญ่ที่สดใสไปพร้อมๆกันขอขอบคุณครับ
นับว่าการที่น้องกฤษดาพันพักได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยเพื่อวันคุ้มครองโลกในครั้งนี้นะคะ เป็นคำพูดที่คมมากๆค่ะ เพราะการที่เราเนี่ยจะสร้างสรรค์โลกใบใหญ่ที่สดใสไปพร้อมๆกันได้ เริ่มต้นได้ง่ายๆจากหลักการทำความดี3ประการ คือจิตนำ ทำจนเป็นนิสัย และปราศัยอย่างสร้างสรรค์ ก็จะทำให้โลกใบใหญ่นี้มั่นคงและปลอดภัย โดยหลักความดีแล้วล่ะค่ะแล้วไปต่อกันที่การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยของน้องแพรวายวงศา ผู้ชนะการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวแพรวายะวงศา กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์ จังหวัดสมุทรปราการ ท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ สร้างสรรค์โลกด้วยหนึ่งสมองสองมือ ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจสูงส่ง สร้างสรรค์โลกด้วยหนึ่งสมองสองมือ ให้สมกับชาติที่ได้เกิดมาเป็นผู้ประเสริฐ จากวรรคทองที่ดิฉันได้กล่าวมาในข้างต้น สะท้อนได้อย่างสะเทือน ให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ผ่านกระบวนการทางภาษา เรามีหนึ่งสมองกับสองมือที่จะช่วยโลก หนึ่งสมองที่สามารถกำหนดทิศทางชีวิตด้วยความคิดที่เปลี่ยนไปด้วยพลังบวก สองมือซ้ายและขวา ที่มีไว้เพื่อหยิบยื่นโอกาส ช่วยเหลือ และแบ่งปันด้วยความสุจริตใจ ถ้าหากว่าเราไม่มีสองสิ่งนี้ ก็จะทำให้เราไม่สามารถช่วยเหลือชาติได้อย่างเต็มที่ มหาตมะคานธีได้กล่าวไว้ว่า อยากให้โลกเป็นแบบไหน จงเป็นคนแบบนั้น คำกล่าวนี้เปรียบเสมือนกฎหมายมหาชน ที่มวลมนุษยชาติจะต้องยึดถือปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางนำไปสู่ความเจริญ หากมองดูโลกในปัจจุบันจะเห็นได้ว่า มันคือโลกใบใหม่ที่ไม่เหมือนใบเดิม เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของทุกสรรพสิ่ง ในยุคที่เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้า หรือที่เราเรียกว่า ยุคโลกาภิวัตน์ที่ทวีความเจริญอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าเราท่านทั้งหลายจะต้องไม่ลุ่มหลงในความเจริญ จงยกจิตใจให้สูงส่งด้วยความพอดี ใจมนุษย์สร้างสันติความสงบ ให้โลกพบความสุขที่สร้างสรรค์ ด้วยสมองสองมือรวมเราร่วมกัน เพื่อแบ่งปันทางสุขทุกแผ่นดิน สวัสดีค่ะ
สำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ของน้องแพรวายะวงศาที่มาในหัวข้อสร้างสรรค์โลกด้วยหนึ่งสมองสองมือ นับว่าเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวค่ะ เพราะหนึ่งสมองของเราที่สามารถกำหนดทิศทางชีวิตด้วยความคิดให้เป็นพลังบวกได้ และสองมือของเราที่มีไว้หยิบยื่นโอกาสช่วยเหลือและแบ่งปันด้วยความสุจริตใจ เพียงแค่เรายกระดับจิตใจของเราให้รู้จักพอดี เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับเป็นผู้รู้มากกว่าผู้รอ นับว่าเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่มีจิตใจที่ประเสริฐแล้วล่ะค่ะ ไปต่อกันที่การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีน จากน้องธนวิน ธนพรทวัน ผู้ชนะการประกวดสุนทรพจน์ภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกันต่อเลยค่ะ
尊敬的各位老师、同学们，大家好。今天我要演讲的题目是爱护地球，保护环境，从我做起。人类只有一个地球，它是生命的摇篮，人类赖以生存的家园。人类大量的消耗资源和污染环境，已经把一个美丽的地球毁得不像样了。例如，水资源污染、白色污染、大气污染等等。这些都是因为人类不注意保护环境造成的。地球能满足人类的需要，但是满足不了人类的贪婪。我们必须重视环保，爱护地球。我们有责任为此而尽力。要想保护环境，拯救地球，就从我们每个人的日常生活中做起。比如，不乱丢垃圾，进行垃圾分类，使用再生材料，使用布袋，节约用电用水，不砍伐森林，充分利用资源。
少一点浪费，多一点节约；少一点耗能，多一点节能；少一点污染，多一点环保。节能尽一份力，环保多一点心。人类啊，醒醒吧！善待地球，就是在善待我们自己。不要因为自己的无知和贪婪造成不可挽回的后果呀！快点行动，从小事做起，从身边的事做起，从现在做起，携手共同保护环境，爱护地球。我的演讲到此结束。
หัวข้อ รักโลก ปกป้องสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวของทุกคนอีกเช่นกันค่ะ หากเราต้องการปกป้องสิ่งแวดล้อม และรักษาโลกใบนี้ เราจะต้องเริ่มจากชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน พยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดมลพิษ ลดของเสียให้น้อยลง ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของการประกวดสุนทรพจน์เพื่อวันคุ้มครองโลก Speech Contest on Earth Day ค่ะ จากน้องๆผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละระดับของภาษาไทย ภาษาจีน ได้เห็นศักยภาพของน้องๆแต่ละคนไปแล้ว พี่เนนก็ขอชื่นชมในความกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกของน้องๆจริงๆเลยค่ะ เพียงแค่น้องๆก้าวออกมายืนพูดต่อหน้าสาธารณะ พูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้ว น้องๆก็สามารถชนะใจทุกคนแล้วละค่ะ พี่แนนก็ขอปรบมือให้กับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะ คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการประกวดสุนทรพจน์เพื่อวันคุ้มครองโลกในภาษาอังกฤษกันต่อค่ะ ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย